ทำไมข้าวไทยถึงโดนข้าวเวียดนามและข้าวอินเดียแซงหน้า ข้าวไทยเรียกได้ว่าเป็นสินค้าเกษตรส่งออกสำคัญ และเคยเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ในระยะหลังมาโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยกลับส่งออกข้าวน้อยที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี จนหล่นมาอยู่อันดับสามของโลก ตามหลังประเทศอินเดียและเวียดนาม จากในอดีตที่ข้าวไทยมีคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งและไม่มีใครเทียบได้ แต่ในปัจจุบันกลับถูกคู่แข่งพัฒนาข้าวจนมีคุณภาพทัดเทียมกับไทย เกิดอะไรขึ้นกับการค้าข้าวไทยในเวทีโลก แล้วข้าวไทยเสียแชมป์ได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขส่งออกข้าวของไทยใน สี่ ปีล่าสุดที่ผ่านมากันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่งออก สิบเอ็ดจุดสองสาม ล้านตัน มูลค่ารวม หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งออก เจ็ดจุดห้าแปด ล้านตัน มูลค่ารวม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งออก ห้าจุดเจ็ดสาม ล้านตัน มูลค่ารวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งออก หกจุดหนึ่งสอง ล้านตัน มูลค่ารวม หนึ่งแสนแปดพัน ล้านบาท จะเห็นว่าปริมาณการส่งออกข้าวของไทยนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่เรามีปริมาณการส่งออกต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี ในทางกลับกันนะคะ อินเดียที่เคยส่งออกข้าวได้ เก้าจุดแปด ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่จุดสอง ล้านตัน ในขณะที่เวียดนามยังคงรักษาปริมาณการส่งออกข้าวได้ในระดับเดิม ถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะมีปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้น แต่เราจะเห็นได้ว่ามูลค่าการส่งออกรวมกลับสวนทางลดลงจากปีก่อนหน้า สะท้อนให้เห็นว่าข้าวที่ส่งออกมีราคาถูกลงกว่าเดิม ซึ่งถ้าเรามองดูในรายละเอียดของตัวเลขนะคะ จะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จริงๆแล้วปริมาณการส่งออกข้าวของเรานั้นเพิ่มขึ้น แต่มูลค่าเงินของการส่งออกนั้นกลับลดลง สะท้อนให้เห็นค่ะว่าข้าวที่ส่งออกไปนั้นมีราคาถูกลงกว่าเดิม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวไทย ประเด็นแรกเราคงต้องมาดูกันค่ะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปริมาณการส่งออกข้าวไทยลดลงนั้นคืออะไร คำตอบที่ได้ก็คือราคาข้าวไทยนั้นแพงกว่าประเทศผู้ผลิตอื่นๆ หากเรามาดูผลผลิตข้าวต่อไร่ ประเทศไทยมีผลผลิต สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ในขณะที่ประเทศเวียดนามสามารถมีผลผลิตได้ถึง เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ หรือพูดง่ายๆก็คือเวียดนามเนี่ยสามารถมีผลผลิตต่อไร่สูงกว่าเราเกือบเป็นเท่าตัวบนพื้นที่เพาะปลูกที่เท่ากัน โดยปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตต่อไร่ของประเทศไทยต่ำกว่าคนอื่น นอกจากเรื่องของพันธุ์ข้าว กรรมวิธีในการปลูก และคุณภาพของดินแล้ว ก็คือแหล่งน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงต้นข้าว ต้องบอกนะคะว่าประเทศไทยนั้นมีพื้นที่เพาะปลูกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการปลูกข้าวแบบนาปี หรือการปลูกตามฤดูกาล ในขณะที่มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นการปลูกแบบนาปรัง หรือการปลูกข้าวนอกฤดูกาล ซึ่งก็แปลว่าหากปีไหนนะคะ ฝนตกชุก ฝนตกต่อเนื่องตามฤดูกาล ผลผลิตต่อไร่ของข้าวไทยเนี่ยก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดน้ำแล้งหรือว่าเกิดอุทกภัย ก็จะทำให้ผลผลิตโดยรวมของข้าวไทยนั้นได้รับผลกระทบแล้วก็ลดลงทันที และถึงแม้การปลูกข้าวนอกฤดูกาลจะทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตต่อไร่ที่มากกว่า แต่การจะเปลี่ยนไปปลูกข้าวนาปรังก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะการปลูกข้าวนาปรังนั้นจำเป็นต้องมีระบบชลประทานที่ดี ปัญหาก็คือประเทศไทยนั้นยังมีเกษตรกรอีกจำนวนมากค่ะ ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงระบบชลประทานที่ดีได้ ซึ่งหากระบบชลประทานบ้านเราดีขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกษตรกรไทยสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เพาะปลูกข้าวได้หลายรอบ ทำให้ผลผลิตต่อไร่นั้นสูงได้มากขึ้น อย่างในอินเดียและเวียดนามเองนะคะ ที่ปีหนึ่งเขาสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ สองถึงสาม รอบต่อปี และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ข้าวไทยส่งออกลดลงนะคะ ก็คือการพัฒนาพันธุ์ข้าวของคู่แข่ง ที่แต่เดิมนั้นเน้นปลูกแต่ข้าวพื้นแข็ง ซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกมากนัก สำหรับข้าวไทยเองแม้จะมีราคาแพงกว่า แต่ด้วยคุณภาพของข้าวที่เป็นที่ต้องการของตลาด โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ ทำให้ข้าวไทยนั้นกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาอย่างยาวนาน แต่ในระยะหลังๆ หลายประเทศก็เริ่มมีการพัฒนาพันธุ์ข้าว และปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาดมากขึ้น อย่างเช่นในเวียดนามปัจจุบันนะคะ เขามีการพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ที่เรียกว่าพันธุ์ข้าวนุ่มค่ะ ซึ่งก็มีคุณภาพดีเพียงพอจนสามารถแย่งตลาดของประเทศฟิลิปปินส์ไปจากเมืองไทยได้ หรือแม้แต่อีกสายพันธุ์ที่น่าจับตาก็คือพันธุ์ข้าวหอมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาของข้าวหอมมะลิของไทยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าสำหรับตลาดแล้วข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนะคะ แต่พันธุ์ข้าวหอมที่เวียดนามและกัมพูชาพัฒนาขึ้นเนี่ยราคาเนี่ยถูกกว่ามากนะคะ จึงทำให้ผู้ซื้อหลายรายเนี่ยได้ตัดสินใจหันมาทดลองแล้วก็สั่งซื้อข้าวพันธุ์ข้าวหอมของเวียดนามและกัมพูชาทดแทนข้าวหอมมะลิของไทย หรือแม้แต่ประเทศจีนเองนะคะที่เคยนำเข้าข้าวจากประเทศไทยมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ในปัจจุบันเนี่ยตัวเลขกลับลดลงอย่างต่อเนื่อง เหลือเพียงแค่ หกแสน ตันต่อปีเท่านั้น โดยประเทศจีนนั้นบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักไม่ต่างจากไทยค่ะ รัฐบาลจีนจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของแหล่งอาหารหลักของประเทศ จึงได้มีการพัฒนาและปรับปรุงการผลิตข้าวของเกษตรกรภายในประเทศ จนสามารถลดการพึ่งพาข้าวจากต่างประเทศได้ รวมถึงมีการคาดการณ์กันนะคะว่าประเทศจีนกำลังจะกลายเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อีกหนึ่งรายในอนาคตด้วย นอกจากนี้การพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรของประเทศคู่แข่งก็ทำให้ผลผลิตต่อไร่ของเขาสูงขึ้น ในขณะเดียวกันต้นทุนการเพาะปลูกโดยรวมเนี่ยก็ถูกลงนะคะ ทำให้เขานั้นสามารถตั้งราคาขายข้าวได้ถูกกว่าประเทศไทย รู้หรือไม่คะว่าต้นทุนในการปลูกข้าว หนึ่งร้อย บาท เป็นค่าปุ๋ยที่ใช้บำรุงต้นข้าวเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบหก บาท ตรงนี้นะคะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประเทศไทยนั้นกลับต้องนำเข้าปุ๋ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งตลาดปุ๋ยในประเทศไทยก็ยังมีผู้ผลิตและนำเข้าเพียงไม่กี่รายเท่านั้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราไม่มีความสามารถในการควบคุม ทำให้ต้นทุนภาพรวมของข้าวไทยเนี่ยสูงกว่าประเทศอื่นๆ เชื่อมาว่าฟังมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะมีคำถามตามมานะคะว่า ก็แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมเราถึงไม่ปรับปรุงกระบวนการผลิตของเรา โดยใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนกับการทำเกษตรกรรมของประเทศที่พัฒนาแล้วกันบ้างล่ะคำตอบก็คือเราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าเครื่องจักรที่มีคุณภาพและทันสมัยนั้นจะมาพร้อมกับต้นทุนที่แพงเสมอ และถึงแม้ว่าเมื่อเทียบกับผลผลิตที่จะเพิ่มขึ้นแล้วอาจจะดูคุ้มค่า แต่ปัญหาหลักๆของเกษตรกรไทยก็คือการเป็นเจ้าของที่ดินเพียงไม่กี่ไร่ และเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นต้องอาศัยการเช่าที่ดิน หรือไม่ก็ทำนาในที่ดินที่ติดจำนอง ดังนั้นเมื่อครอบครองที่ดินไม่ได้เยอะมากสำหรับการเพาะปลูกนะคะ การลงทุนในเครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีราคาแพงๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่คุ้มค่า เพราะกลุ่มเกษตรกรก็จะมองว่าการใช้งานเครื่องจักรเหล่านั้นไม่ได้ถูกใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยขนาดของพื้นที่แล้วก็ความถี่ของการเพาะปลูกเนี่ยน้อย เกษตรกรจำนวนมากเลยต้องพึ่งพาการเช่าเครื่องจักร อย่างเช่นรถไถหรือรถเกี่ยวข้าว ก็เลยเป็นเรื่องยากค่ะที่จะลดต้นทุนด้วยการใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้น อีกทั้งชาวนาจำนวนมากเนี่ยก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าที่ดิน หรือชดใช้หนี้สินที่มีอยู่แต่เดิม ทำให้ไม่มีเงินมากพอที่จะไปพัฒนาหรือว่าลงทุนในส่วนอื่นๆเพิ่มเติม ในขณะที่ชาวนาบางส่วนหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะคะ มาหักค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจริง ทำให้เขาต้องขาดทุนในการเพาะปลูกข้าวด้วยซ้ำไป นอกจากนี้สิ่งที่ยังซ้ำเติมชาวนาไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือโครงสร้างอุปทานของข้าวไทย หากเรามาดูกำไรของแต่ละกลุ่มธุรกิจข้าวในห่วงโซ่อุปทาน อ้างอิงจากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ผู้ส่งออกนั้นจะมีกำไรสุทธิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาทต่อราย ในขณะที่โรงสีจะมีกำไรสุทธิเฉลี่ยอยู่ที่ หกล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อราย แต่ชาวนานั้นกลับมีกำไรสุทธิเฉลี่ยแค่เพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อรายเท่านั้น จากข้อมูลที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นนะคะว่ากำไรสุทธิที่ชาวนาได้รับนั้นถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมาก ซึ่งสาเหตุหลักๆสำคัญก็มาจากการที่เรานั้นต้องเข้าไปแข่งขันในสงครามราคา และมีจุดเริ่มต้นของการกำหนดราคาข้าวอยู่ที่ผู้ส่งออก ทำให้เกิดการกดราคากันเป็นทอดๆนะคะ ทั้งไปกดราคาจากโรงสี และโรงสีก็ต้องไปกดราคาจากการซื้อข้าวจากชาวนาอีกทีหนึ่ง และท้ายที่สุดคนที่รับภาระทั้งหมดก็คือชาวนานั่นเอง และด้วยความที่ชาวนานั้นไม่มีอำนาจต่อรอง และไม่สามารถลดต้นทุนที่สูงได้ ผลกำไรที่ได้จึงน้อยลง ปัญหาความยากจนของชาวนาจึงเพิ่มมากขึ้น และแม้ว่าภาครัฐนั้นจะเข้ามาช่วยอุดหนุน รับภาระเฉลี่ยปีละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท แต่โดยส่วนใหญ่เม็ดเงินนั้นจะถูกใช้จ่ายไปกับการชดเชยความเสียหาย หรืออุ้มราคาข้าว ซึ่งถือเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ดังนั้นนะคะ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่า น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของข้าวไทยในตลาดโลกมากขึ้น ตัวอย่างจากในประเทศญี่ปุ่นที่เราเห็นได้นะคะ จะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากข้าว อย่างเช่นสาเก ที่ไม่ว่าใครก็ผลิตได้ หรือข้าวสำหรับทำซูชิที่มีการส่งออกไปทั่วโลก ซึ่งนับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ข้าวของญี่ปุ่น ที่บางชนิดมีราคาขายต่อน้ำหนักที่สูงขึ้น หรืออีกทางหนึ่งก็คือการลดต้นทุนการผลิต ทั้งจากการลดราคาต้นทุนโดยตรง อย่างเช่นค่าปุ๋ย และการสนับสนุนเครื่องจักรทางการเกษตรให้เกษตรกรได้ซื้อหรือเช่าในราคาถูก รวมถึงการพัฒนาพันธุ์ข้าวและระบบชลประทาน เพื่อให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น แทนที่การขยายพื้นที่เพาะปลูก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเราถอยออกมาดูภาพใหญ่ค่ะ แล้วกำลังเห็นสถานการณ์ที่เรียกว่าชาวนากำลังเผชิญกับความท้าทาย ทั้งต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น รวมไปถึงราคาขายที่ตกต่ำที่เกิดจากการแข่งขันกันส่งออกในปัจจุบัน หรือแท้ที่จริงแล้วเราอาจจะหันกลับมามองใหม่ จัดสรรทรัพยากรไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆที่โดดเด่น และกำลังเป็นเมกะเทรนด์ของโลก ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ หรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และเปลี่ยนแนวคิดต่ออุตสาหกรรมข้าวไทย ให้มีเป้าหมายเพื่อความมั่นคงทางอาหาร หรือการต่อยอดไปยังสินค้าอื่น ซึ่งจุดนี้ในบางมุมอาจจะดูเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ในการที่เราพยายามจะเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก ในขณะที่วัฏจักรชีวิตของชาวนาไทย ยังไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ และยังย่ำอยู่กับที่แบบนี้ เหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมา สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย